โอ้โห วันนี้มีความสุขครับ เพราะว่าผู้เข้าแข่งขันของเราเป็นสาวน้อยน่ารัก แนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อเบนค่ะ
เบนครับ เราเป็นคนตลกไหม
ก็ตลกค่ะ
ตลกเหรอครับ แล้วขึ้นมาบนนี้ตื่นเต้นไหม
มากค่ะ
เหรอครับ อ่ะ พร้อมไหมครับวันนี้
พร้อมค่ะ
เรื่องที่จะเล่าชื่อเรื่องว่าอะไรครับ
ตกใจหมดค่ะ
หมายเลขสี่คุณเบนน่ารักและก็ยังพูดเก่งขนาดนี้ให้กดพรึบลงไปก็ใจร้ายเกินไปแล้วนะครับ ครับ
ถ้าพร้อมแล้วก็เล่าเลยครับ
ค่ะ ก็มีวันหนึ่งก็ไปเข้าห้องน้ำที่เซ็นทรัลนะคะ มันจะมีห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำคนพิการเคยเห็นไหมคะ ที่มันจะเป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดและอยู่ริมที่สุด แล้วคือเป็นไปทีไรก็จะเข้าห้องนี้ตลอด เพราะว่ามันจะใหญ่แล้วมันจะมีที่จงที่จับแล้วจะแบบมีตดเติดอะไรก็จะไม่มีใครได้ยิน เพราะว่าจะห้องค่อนข้างใหญ่มากไงคะ เข้าบ่อยมากแต่มีวันหนึ่งเข้าไปก็เกิดเรื่องเพราะว่าพอเข้าไปปุ๊บช่องล่างใต้ห้องน้ำมันจะมีช่องเล็ก ๆ ที่จะเห็นเท้าคนใช่ไหมคะ ก็เข้าอยู่กำลังปวดหนักอยู่เลยค่ะ เอออยู่ใกล้ครึ่งหนึ่งแล้วเห็นล้อเลื่อนมา ล้อเลื่อนมาใต้ใต้จะถึงหน้าห้องน้ำแล้ว นึกในใจซวยแล้ว มาของจริงแล้วพิการจริงมาเลยไงแย่แล้วทำไงดีก็แบบคิดในใจขี้หดแล้วหยุดหยุดเลยตอนนั้น นึกว่าออกไปจะต้องทำยังไงดี เสร็จปุ๊บมาแล้วนั่งมาสักพักอาม่ามาเคาะประตู หนูหนูออกมาแล้วนะดูอ่ะแย่แล้วทำไงดีเขายังไม่ทันมองเขามองแค่นี้ พอหนูเปิดประตูมาหนูบอกว่า หนูก็พิการเหมือนกันนะ แค่เนี้ยค่ะ
ถึงเรื่องจะไม่ตลกแต่ถือว่าลงสวยครับปรบมือหน่อยครับ
โอ้โหไม่ไหวครับน่ารักแต่ไม่ห้าก็พรึบไปตามระเบียบ